สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอเปลี่ยนบรรยากาศพาเพื่อนๆไปชมต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ปลูกอยู่ในสวนสาธารณะกันนะคะ ไปชมกันค่ะว่ามีต้นอะไรบ้าง ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือต้นหูกวางค่ะ ซึ่งต้นหูกวางต้นนี้สูงใหญ่มากๆเลยนะคะ โดยปกติต้นหูกวางก็จะมีความสูงได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะคะ ต้นนี้ก็น่าจะได้ประมาณนั้นเลยค่ะ มีกิ่งก้านแผ่สาขาให้ร่มเงากับพื้นที่ในบริเวณนี้มากๆเลยนะคะ แต่ว่ารากของต้นหูกวางเนี่ยจะเป็นอันตรายกับสิ่งปลูกสร้างนะคะ เขาก็เลยไม่นิยมปลูกไว้ใกล้กับตัวบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกไว้ในสวนสาธารณะ หรือตาม สถานที่ราชการต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาให้ร่มเงาที่ดี แต่ว่าใบก็ร่วงมากเหมือนกันนะคะ ถึงใบจะร่วงแต่ก็ใบของเขามีประโยชน์มากๆอย่างที่เราทราบกันนะคะ เพราะว่าใบแห้งของหูกวางเนี่ยเขาก็จะ นำไปหมักกับน้ำนะคะ ที่เอาไว้สำหรับเลี้ยงปลากัดนะคะ เพราะว่าในน้ำของใบหูกวางแห้งเนี่ยจะมีสารแทนนินที่ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสำหรับเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ยังช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของปลากัดได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งยังยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียได้ดีนะคะ ก็เด็กๆนะคะ จะเห็นเด็กๆมาเก็บใบหูกวางแห้งกันเยอะเลยค่ะ เอาไปเลี้ยงปลากัดนะคะ ต้นถัดมานี่ก็คือต้นกฐินนรงค์นะคะ ซึ่งกฐินนรงค์ก็เป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบนะคะ ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่มีความสูงเต็มที่ก็ สามสิบ เมตรได้เลยนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็สูงมากๆค่ะ แล้วในบริเวณนี้ก็มีกฐินนรงค์ปลูกไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ กฐินนรงค์เป็นต้นไม้ที่โตเร็วค่ะโตเร็วนะคะ เขาก็เลยนิยมปลูกเพื่อนำไปใช้ประโยชน์หลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่น นำไป ทำเป็นฟืนเชื้อเพลิงนะคะ หรือว่าไปทำเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ยังสามารถทำเป็นเยื่อกระดาษได้ด้วยนะคะ ดอกของต้นกฐินนรงค์ก็จะเป็นดอกเล็กๆ เป็นช่อๆนะคะ ดอกจะเป็นกระจุกตามช่อสีเหลืองสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เขาออกดอกทั้งต้นเลยนะคะก็จะดูเหลืองสวยงามทั้งต้นเลยค่ะ และเวลาที่ดอกเขาร่วงนะคะ พื้นที่บริเวณตรงนั้นก็จะเหมือนปูพรมไปด้วยสีเหลืองค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีดอกนะคะ ตรงนี้เป็นต้นไม้คู่นะคะ เป็นต้นไม้สองต้นที่เกิด เจริญเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งต้นแรกที่เป็นโคนสีเทาๆนี่ก็คือต้นโพนะคะ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งที่เกิดคู่กันเนี่ยเราไม่ทราบนะคะว่าเป็นต้นอะไร พยายามจะมองใบของเขาแต่ก็มองไม่ออกนะคะ เพราะว่าเต็มไปด้วยพวกกาฝากค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าเขาเติบโตมาคู่กันนะคะ ตอนนี้ต้นโพกับต้นไม้ต้นนี้ก็แผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่วบริเวณเลยค่ะ เป็นที่อยู่อาศัยของนกแมลงแล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆเยอะมากค่ะ ตอนเช้าๆนะคะก็จะมีพวกนกนานาชนิดเลยค่ะ มาจับกิ่งนะคะ หาอาหารกันตรงต้นไม้คู่ต้นนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ช่วยสร้างระบบนิเวศ ในสวนสาธารณะนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากจะมีพวกนกและแมลงแล้วนะคะ ก็จะมีสัตว์เล็กๆอย่างพวก กระถิกกระรอกกระแตนะคะ ก็มาหาอาหารมาใช้ต้นไม้คู่นี้นะคะ อาจจะเป็นรังของพวกมันด้วยค่ะ มีต้นโพแล้วก็ต้องมีต้นไทรนะคะ ซึ่งต้นไทรต้นนี้ขนาดยังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ คิดว่าอายุน่าจะยังไม่ถึงสิบปีนะคะ ซึ่งต้นไทรเราจะสังเกตได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีรากอากาศที่ โผล่ออกมาจากกิ่งก้านนะคะ ซึ่งรากอากาศเหล่านี้เมื่อเวลาผ่านไปก็จะแทงลงดินค่ะ ทำให้ต้นไทรนั้นเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นต้นสักนะคะ ซึ่ง ทางสวนสาธารณะก็ปลูกไว้เป็นแนวยาว เหมือนเป็นรั้วของสวนสาธารณะเลยนะคะ ซึ่งต้นสักเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่มีความสูงได้ถึง สามสิบ เมตรเลยนะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็มีใบขนาดใหญ่ ซึ่ง สักเนี่ยใบเขาจะร่วงในช่วงฤดูร้อนนะคะ ช่วงฤดูฝนกับช่วงฤดูหนาวใบเขาก็จะแน่นๆเต็มต้นแบบนี้นะคะ ซึ่งไม้สักเนี่ยเป็นไม้ที่ มีมูลค่ามากๆนะคะ เพราะว่าคนนิยมนำไปก่อสร้างนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นบ้าน เป็นฝานะคะ เป็นพื้นนะคะ หรือว่านำไปทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เพราะว่า ในไม้สักจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าเทคโทควิโนนนะคะ ซึ่งสารตัวนี้ ก็จะ ปลวกจะไม่ชอบนะคะ ปลวกแมลงเชื้อราต่างๆจะไม่ชอบ น่าจะเป็นต้นไม้ชนิดเดียวที่มีสารตัวนี้นะคะ ทำให้เป็นที่นิยมในการนำไปก่อสร้างนะคะ ทำพื้น ทำผนัง ทำเป็นฝา หรือว่าทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงมากๆต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้คือต้นตะแบกนะคะ ซึ่งต้นตะแบกก็จะเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกสีม่วงสวยงามมากๆค่ะ แต่ว่าหลายๆคนแยกไม่ออกนะคะว่าตะแบกอินทนินแล้วก็สะเหลาเนี่ยต่างกันยังไง เพราะว่าดอกของเขาเวลาออกมานี่เหมือนกันมากๆนะคะ ลักษณะที่สามารถแยกตะแบกอินทนินและสะเหลาออกจากกันได้ให้ดูที่ลำต้นค่ะ ซึ่งลำต้นของต้นตะแบกจะเกลี้ยงนะคะ เกลี้ยงแล้วก็เรียบเนียนนะคะ สีก็จะออกเหลืองๆเทาๆแบบนี้นะคะ ในขณะที่อินทนินกับสะเหลา ลำต้นจะขรุขระแล้วก็ออกสีคล้ำๆออกไปทางสีดำเลยนะคะ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยต้นตะแบกจะมีลำต้นคล้ายๆกับ ต้นฝรั่งเลยนะคะ เหมือนมากๆค่ะ นี่ก็เป็น ข้อสังเกตง่ายๆที่จะแยกความแตกต่างระหว่างตะแบกอินทนินและสะเหลานะคะ แล้วก็สามารถสังเกตได้ตรงช่อดอกนะคะ ช่อดอกของตะแบกเนี่ยเขาจะตั้งขึ้น ตั้งขึ้นคล้ายๆกับเป็นยอดเจดีย์เล็กๆนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าออกดอกนะคะ ดอกเขาก็เลยร่วงไปหมดแล้วค่ะ ถัดมาจากต้นตะแบกนะคะ ก็จะเป็นต้นที่ให้ดอกไม้สีม่วงสวยงามมากอีกต้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือต้นสีตรังนั่นเองค่ะ ซึ่งสีตรังเนี่ยจัดว่าเป็น ต้นไม้ขนาดเล็กนะคะ ถือว่าเป็นขนาดเล็กแต่ว่าเขามีความสูงสูงได้ถึง สิบ เมตรนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ ให้ดอกสีม่วงสวยงามมากๆนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นใบถี่ๆเล็กๆนะคะ คล้ายๆกับใบมะขามค่ะ แต่ก็มีเทคนิคในการปลูกให้ออกดอกสวยงามนะคะ ก็คือช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยจะออกดอกในช่วงธันวาถึงมีนาคมนะคะ เราก็จะงดให้น้ำนะคะ เพราะว่าถ้าได้น้ำเยอะดอกจะน้อย แต่ถ้าแล้งๆหน่อยเนี่ยดอกเขาจะออกเต็มต้น เขาจะทิ้งใบหมดเลยนะคะ แต่เนื่องจากช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงที่เขาออกดอกใบก็จะ เต็มต้นเลยนะคะ ก็ใครที่ชอบดอกไม้สีม่วงนะคะ ก็ลองหามาปลูกกันค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ถ้าจะปลูกก็ปลูกให้ห่างจากตัวบ้านประมาณ ห้าหก เมตร ก็น่าจะเพียงพอนะคะ น่าจะถูกใจสำหรับใครหลายๆคนที่ชอบดอกไม้สีม่วงนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นประดู่นะคะ ประดู่เป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรค่ะ ต้นนี้ก็ลำต้นสูงตรงสวยงามมากๆค่ะ ซึ่งประดู่ในบ้านเราก็จะมีทั้งประดู่แดงและประดู่เหลืองนะคะ ประดู่เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองด้วยค่ะ เวลาที่ต้นประดู่ออกดอกนะคะ เขาจะออกดอกเต็มทั้งต้นเลยค่ะ เป็นดอกเล็กๆนะคะ สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับดอกซ่อนกลิ่นค่ะ ถ้าเราขับรถผ่านในบริเวณที่มีต้นประดู่ที่กำลังออกดอกนะคะ จะได้กลิ่นหอมชื่นใจมากค่ะ แต่ก็น่าเสียดายเพราะว่าดอกของเขาจะบานแค่วันสองวันเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะร่วงหมดเลยนะคะ พื้นด้านล่างที่มีดอกประดู่ร่วงอยู่นี่จะสวยงามมากๆค่ะ เป็นพรมสีเหลืองสีแดง สวย สวยแบบสวยจริงๆค่ะ ถ้าเป็นประดู่ต้นใหญ่ๆนะคะ มาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นสุดท้ายที่เราชอบที่สุดต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็คือต้นจามจุรีนั่นเองค่ะ ซึ่งต้นจามจุรีต้นนี้ก็ปลูกในสวนสาธารณะแห่งนี้มานานแล้วนะคะ ซึ่งเราเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขามีอายุกี่สิบปีแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆก็เห็นเขาโตขนาดนี้แล้วนะคะ ซึ่งต้นจามจุรีจะมีชื่อเรียกหลายๆชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นฉำฉา หรือว่าต้นก้ามปูนะคะ แล้วก็ยังมีชื่อตามพื้นถิ่นต่างๆมากมายนะคะ ในที่นี้เราก็จะขอเรียกว่าเป็นต้นจามจุรีนะคะ ต้นจามจุรีก็เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่มีความสูงได้ถึง สามสิบ เมตรนะคะ แล้วก็มีกิ่งก้านสาขาแผ่ออกไป ซึ่งเราจะเห็นต้นจามจุรีได้มากมายตามท้องไร่ท้องนานะคะ หรือว่าตามสถานที่ราชการก็จะนิยมปลูก เพราะว่าก็จะได้อาศัยกิ่งก้านสาขาที่แผ่ออกไปเป็นร่มเงานะคะ แต่ว่ากิ่งก้านของต้นจามจุรีที่ยังอ่อนๆอยู่เวลาโดนฝนก็จะเปราะแตกหักง่ายนะคะ ก็ต้องระมัดระวังถ้าเกิดเราจะไปจอดรถใต้ต้นจามจุรีนะคะ เกษตรกรในต่างจังหวัดนะคะ ก็จะนิยมปลูกต้นจามจุรีเพื่อเอาไว้สำหรับเลี้ยงครั่งค่ะ ครั่งก็เป็นเพลี้ยชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำรังบนต้นจามจุรีนะคะ เกษตรกรก็จะเก็บซากครั่งไปขายนะคะ ก็ทำรายได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์มากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดอกของจามจุรีก็สวยน่ารักมากๆ เป็นดอกสีชมพูนะคะ คล้ายๆดอกของชมพู่ค่ะ เป็นเกสรสีชมพูกับขาวนะคะ และใบของจามจุรีใบแห้งนะคะ ก็มีธาตุไนโตรเจนสูงมาก เพราะว่าต้นจามจุรีเนี่ยเป็นพืชในตระกูลถั่วนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าเก็บใบจามจุรีตากแห้งไปขายนะคะ ก็สามารถนำไปผสมเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ นำไปเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ก็จะทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีค่ะ เราก็จะชอบมาเก็บใบแห้งๆใต้ต้นไปตากแดด แล้วก็นำไปใช้เป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเพียงต้นไม้ส่วนหนึ่งในสวนสาธารณะแห่งนี้ที่นำมาให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะว่าช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้นะคะ เพราะว่าเขามีแต่ประโยชน์ให้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยคายออกซิเจนในเวลากลางวันให้เรามีอากาศบริสุทธิ์หายใจนะคะ ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นสาเหตุของการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ เป็นแหล่งอาหารนะคะ เป็นแหล่งยารักษาโรค แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่นะคะ เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำลำธารนะคะ แล้วก็ยังเป็นต้นกำเนิดของการสร้างความสมดุลในระบบนิเวศด้วยค่ะ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้เหล่านี้ให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ